อยู่ออฟฟิศพี่น้องชีวิตออฟฟิศผมมีบ้านอยู่
พ่อเล็กฟังอ่ะ พ่อคือน้ำ
ผมมีบ้านอยู่ร่องรอย ร่องรอยนะฮะทุกคนผมตอนนี้ผมร่องรอยอยู่
พ่อ
กำลังจะหาบ้านสักหลัง
พ่อพ่อพ่อจ๋าทำไมทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้าน
อะไรนะลูก
แม่มีได้แม่
พ่อเดี๋ยวพ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่
ถ้าพ่อว่างถ้าพ่อว่างพ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่
เดี๋ยวก็กลับไปลูก ก็กลับไปว่างๆตอนว่างๆไงคะ
ตอนนั้นนะหนูร้องไห้หาแม่ใช่ไหมแม่แม่ให้ แม่บอกว่าพ่อก็มาลาหาแม่
เหรอ
ยายหนูร้องไห้หนูก็ร้องไห้หาแม่ ก็อยู่จริงนี่คือเองจริงไง นี่ไงไงไงนี่ไง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พ่อเราเนี่ย
เอากินข้าวลูก ลูกกระได ซื้อตัวให้สู่ เอามาลูกมาเมื่อกี้ดิ อ่ะเอามามาค่ะ เอากินแล้วเหรอ เตรียมปากกันเอาข้างนึงไหม
ก็
โอเค หันมาหันมาดีแล้วลูก
เดี๋ยว
หันมาหันมา
ผมพี่ขยับมาก่อน
มันจะหนีบขา
พ่อหิวน้ำ
คำถามเด็กหน่อยมาสู่กับ น้ำตาไหลย้อนนั่นบ่ได้เอียงเดซิเดี๋ยวบอกความไรเดียงสาของเขานะความไรเดียงสา ความไรเดียงสา เออ ว่างๆเดี๋ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันได้เพราะว่าพ่อก็มาทำงานแม่ก็ทำงานในตาก็มีทั้งพ่อมีทั้งแม่เข้าใจไหมลูกในแต่มีพ่อด้วยมีแม่ด้วยแต่บางทีก็อาจจะอยู่คนละที่ โอเคไหมคะ อืม มีว่าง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 ๆก็ไปเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
พ่อ
รักกันทุกคนค่ะลูก
พ่อจ๋ากระโปรงใครสวยจังเลย
อะไรคะ กระโปรง กระโปรงอันนี่แหละของบริษัทนี่แหละลูกของโตเกียวมิวสิกนี่แหละ
ไม่ใช่ของโกกีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่กระโปรงโกกี
ก็กี่มิก็ อืมของโกกีอะไรลูก
เดี๋ยวพ่อหนูกินน้ำอยู่
เอากินก้อนกัน <laughs>